ในค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงคุณว่าอะไร บ้าง <laughs> มีบ้างตาม มีบ้างตามหลังนะ ในค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงคุณว่าอะไรบ้างนะ เขาคิดถึงความใจดีของคุณค่ะ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่น่ารักสดใสร่าเริง เป็นคนที่ดูดีสำหรับเขามากๆ และใจดีมากๆ มีเมตตา แล้วก็มีความน่ารักในตัวนะ เขาคิดถึงคุณในความเป็นคนดีค่ะ นะ เขาคิดถึงคุณในความที่แบบไม่เข้าใจคุณอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะคะ อืม แล้วเขาก็คิดถึงคุณในความที่แบบอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่นะ เขามีความสงสัยว่า เอ๊ะ อืม คุณทำให้เขามีความสุขนะ แล้วเขาตกหลุมรักคุณได้เฉยนะ ได้แบบง่ายๆเลยอ่ะ เขาก็เลยงงว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่ ทำไมถึงทำให้เขาเนี่ยรู้สึกรักคุณได้ง่ายเหลือเกิน และก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณทุกครั้งที่อยากจะตัดจบกับคุณ แล้วก็มีพลังงานดึงดูดที่อยากให้เขาเริ่มต้นใหม่กับคุณทุกครั้งเลยนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ทำงานนู่นนี่นั่น แต่เขาก็อยากที่จะไปกับคุณนะ อยากไปทำงานกับคุณ หรืออยากได้ดีลงานกัน หรือไปเจอกันตามงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้เจอกัน ที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แต่ว่าเขาก็นิ่งๆ อืม ไม่บอกความรู้สึก แค่นั่งอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่บอกความรู้สึกอะไรนะคะ เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานั่นเอง เขาก็เลยเลือกที่จะเก็บความรู้สึกของเขาไว้ในใจนะ อืม ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณในความที่เป็นคนที่เลิศเลอ perfect เป็นคนที่แบบดูดี ดูดี และดูดีนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีนะ ในค่ำคืนนี้เขาเนี่ยอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้า เขาไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเลย เพราะคุณเนี่ยดูแบบภูมิฐาน มีเอ่อฐานะมั่นคงกว่าเขาอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะดีลกับคุณในเรื่องของความรัก แต่เขาจะรวบรวมความกล้านะ เออ เขาจะรวบรวมความกล้านะ เพราะว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆนั่นเองนะคะ คิดถึงมากๆ คิดถึงความเป็นคนที่น่ารักสดใสร่าเริง เป็นคนที่จิตใจดีและเป็นคนที่เลิศเลอ perfect ดูดีสำหรับเขามากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยอยากที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรักนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ คุณเนี่ยเอาเขาอยู่เลยนะ เขาเนี่ยยังสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงได้ตกหลุมรักคุณได้โดยง่ายดาย ดูสิ Strength เนี่ยเขายอมคุณมากๆ ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่รักคนยากมากๆ แต่เขาตกหลุมรักคุณได้ง่าย ว้าว เพราะว่า คุณคือคู่กันมาในอดีตชาติ ก็เลยตกหลุมรักกันได้โดยง่ายที่สุดเลยรักครั้งแรกเจอปุ๊บรักปั๊บพ่อเป็นคู่กันมา ว้าว เป็นคู่กันอย่างแน่นอน เป็นคู่แบบเนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่ เป็นอะไรที่เป็นคู่กันเหมือนเป็นแฝดเหมือนเป็น twin flame คุณกับเขาเป็นโลกทั้งใบของกันและกัน ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ ว่าคุณเนี่ย น่ารักมาก คิดถึงคุณมากๆ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา เขารักคุณมากๆนะคะ คิดถึงคุณมากๆในค่ำคืนนี้ <laughs> จะมาก มากจนเสียงไม่มีเลย โอ้ยตื่นเต้นด้วยกับ เอฟ ซี ของแม่หมอนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลย โอ้ย เขารักทั้งหลงคุณ มาดูซิว่าเขาอะอยากจะพูดคำรักหวานๆกับคุณว่าอย่างไรนะ มาดูกันว่าเขาจะฝากข้อความผ่านไพ่แม่หมอเนี่ยมาบอกรักคุณว่าอย่างไรนะคะ ว้าวว้าวว้าวดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี แม่หมอนะ มาดูซิว่าเขาจะบอกรักคุณว่าอย่างไร ว้าว ฉันชอบที่คุณยิ้ม I like your smile นะ ฉันชอบที่คุณยิ้มนะ ฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้นั่นไงที่แม่หมอบอกว่าเขาเก็บซ่อนความรู้สึก โอ้นั่นแหละอืมไพ่อาจจะเก่าหน่อยนะ เพราะมันหลายปีแล้วขอโทษทีนะในใจฉันโหยหาแต่เพียงเธอ นี่เป็นไงล่ะ เขารักลูกคุณแล้วก็หลงคุณก็เลยโหยหาแต่เพียงเธอ รอยยิ้มของคุณทำให้ฉันหวั่นไหว ว้าวว้าวว้าวฟินว้าวว้าววังในค่ำคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ